สวัสดีครับผมเคนเฮอริเคนครับ
วัน และคืนที่เราคุ้นเคย กี่วันกี่ปีล่วงเลย
จำได้มีครับ ก็มีมาอ่า อ่าเขาจะมีสัญลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มครับเขาจะมียกเป็นป้าย อุลตร้าแมนอะไรสักอย่างเป็นตัวไอ้มดแดงอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าอ๋อกลุ่มนี้มา แล้วก็ บางทีก็มาถึงหน้าบ้านครับ ครับตกใจมากครับแต่ตอนไม่มีเลยครับสนิทกันตอนนี้ก็รู้จักกัน
ได้ไหม ฉันทำไม่ดีใช่ไหม จึงทิ้งฉันไว้ ไว้คนเดียว
อ่าน่าจะเป็น ไม่รักกันเลยใช่ไหมนี่นะครับ แล้วเพลงที่รู้จักผมเยอะ น่าเป็นเพลงดาวของคริสตินนะครับ <laughs> ไปร้องใน Twilight Show คนจำได้ทุกคนเลยครับ
อย่างนี้ ไม่รักก็บอกได้ไหม ก็เธอทำไมหายไปอย่างนี้
จริงๆก็ชอบหมดนะครับแต่ถ้าชอบ แซงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นรักเธอข้างเดียว ไม่มีเหตุผลเลยครับมันเพราะดีชอบแค่นั้นเองเพราะมากเพลงนี้ เก็บไว้ในใจคงไม่ไปบอกเธอ เพราะรู้เสมอเธอไม่เคยสนใจ
ไม่รักก็บอกได้ไหม ก็เธอทำไมหายไปอย่างนี้ ก็บอกแค่นี้ว่าเธอหมดใจกันแล้ว